แต่ผมอยากจะถามแทนหลายๆคน
ครับ
แล้วก็ตอบแทนหลายๆคนที่เขามาสอบถามเขาก็จะอยากรู้ว่าดำเนินคดียังไงครับคดีรถชนทนายเอ็กซ์ดำเนินคดียังไงคือคดีอาญาทำยังไงคดีแพ่งมันมีเวยังไงทนายเอ็กซ์ช่วยแนะนำหน่อยครับตรงนี้
ครับ คืออย่างนี้ก่อนเลยครับก็คือผมต้องแจ้งก่อนว่าในในคดีละเมิดเนี่ยมันก็จะมีหนึ่งก่อนเป็นคดีแพ่งโดยปกติเลย
ครับ
คือละเมิดเนี่ยนับตั้งแต่วันทำละเมิดก็คือเขาทำวันไหนอายุความหนึ่งปีนะครับ
ครับ
บางเคสเนี่ยมาจะหมดอายุความแล้วก็มี
อืม
จนความเสียหายหายไปแล้วจนแบบตัวเขาเองหายแล้วก็ยังมีนะครับเคสแบบนี้คือคือผมอยากแนะนำว่า
ครับ
ถ้ารีบถ้าเกิดอุบัติเหตุตอนไหนเนี่ยไม่เกินสองเดือนน่ะรีบรีบฟ้องจะดีกว่าเพราะว่าหนึ่งก่อน มันจะมีเรื่องของการยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับอืม
นะครับเพราะว่าเพื่อที่จะให้ศาลเห็นว่าเรา มีอาการอย่างไรบาดแผลยังไงหรือว่าดีขึ้นแล้วค่อยไปหาศาลหรือไปแจ้งศาลก็ยังได้เลย
คือทนายเอ็กซ์กำลังจะสื่อว่าหลายคดีที่ลูกความอาจจะอยู่ระหว่างรักษา
ครับ อ่า
หลายคดีจริงๆเราก็เจอจริงๆคือว่าบางทีท่านศาลเห็นอาการบาดเจ็บเห็นหน้าที่เสียโฉมเห็นฟันที่หายไปทั้งแถบเห็นตาที่บอดเห็นเฝือกที่ใส่เห็นอะไรต่างๆที่
หลายคดีครับ ใช่ ใช่ ครับ
นั่นท่านก็เมตตากรุณาเพราะว่าการขอการขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยมันก็จะมีสอง
น่าอ่า
step หนึ่งไม่มีเลย
ใช่ครับ ไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่มีสักบาทก็ไม่มีอย่างเงี้ยศาลให้ถ้าพิสูจน์ได้กับสองที่เราจะเจอเยอะคือ
มี
พอมีแต่จะลำบากเวลาที่เราไปขอ
พอมี
ยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลเราก็จะเลือกนะบางคนนะลูกความเรามีนะท่านหนึ่งขับเบนซ์เราก็ไม่กล้าขอเหมือนกันเพราะในที่สุดเขามีเราก็จะต้องวางค่าธรรมเนียมศาลก็จะคุยลูกความตรงแต่ส่วนมากประมาณอีกอีกจำนวนมากคือเป็นคนชั้นกลางหาเช้ากินค่ำพอจะเรียกค่าเสียหายเนี่ยเกินหลักล้านขึ้นไปค่าธรรมเนียมก็จะ
ครับ ครับ ใช่
สองสามหมื่นขึ้นไปเพราะมันสองเปอร์เซ็นต์
ใช่ ครับ
จริงๆอ่ะเขาอาจจะพอหาได้แต่มันจะสร้างภาระของเขาเช่นบางคนที่น่าเป็นห่วงคือว่าเขาไม่ได้อยู่ในระบบที่สถาบันการเงิน
ใช่ครับ
เขาอาจจะทำงานบริษัทเล็กๆหรือมีรายการเดินบัญชีไม่พอหรือเขามีหนี้สินอื่นจำนวนมากที่มันฟิกเพดานเขาอยู่แล้วสินเชื่อธนาคารจะไม่ปล่อยกู้หรือญาติพี่น้องอาจจะหาหยิบยืมยากเนี่ย
ครับ ครับ
ทั้งช่องทางที่เขาต้องไปคือทางไหนครับเวลายืมเงินทางนี้
เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นนอกระบบนะฮะเพราะว่าในคำร้องหรือเวลาเราไต่สวนเนี่ยคือปกติต้องดูก่อนว่า
อืม อืม
ด้วยสภาพความเป็นจริงเนาะ
ครับ
ด้วยอาชีพหาเช้ากินค่ำเนี่ย ประชาชนอย่างเราเนี่ยไม่สามารถกู้ได้เลย
ก็ต้องไปกู้นอกระบบ
ต้องไปกู้นอกระบบเพราะว่า
ที่ว่าร้อยละยี่ร้อยละอะไรขึ้นไปนะฮะ
ร้อยละยี่สิบครับเพราะว่าแต่ละสภาพพื้นที่นี่ไม่เหมือนกันเพราะว่าดอกเบี้ยแพงผมก็ผมก็เอาในส่วนของใบโบชัวไปแนบศาลด้วยนะครับศาลท่านก็เห็นใจว่าเออจริงๆอ่ะกู้มาเพื่อเป็นค่าธรรมเนียมศาลก็อาจจะยกเว้นทั้งหมดเลย
ดอกเบี้ยแพง เพราะมันจะเป็นกรณีเข้าข้อยกเว้นเงื่อนไขที่สองคือการที่วางค่าธรรมเนียมจะได้รับความเดือดร้อนเกินสมควร
ครับ พอสมควร
คือว่าอาจจะพอมีแหละนะฮะทำมางานหาเช้ากินค่ำหรืออาชีพกลางๆทั่วไปแต่ปรากฏว่าถ้าจะต้องไปหาเงินมาชำระค่าธรรมเนียมอาจจะต้องไปหยิบยืมนอกระบบมา
ครับ ครับ
แต่เกิดบางคนที่มีฐานเงินเดือนสูงมากหรือมีจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี้ยเราอาจจะต้องพิจารณาก็คือฟ้องไปตามข้อเท็จจริงและชำระค่าธรรมเนียมศาลไปตามข้อเท็จจริง
ใช่ครับ
นะฮะซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเพราะบางทีเนี่ยหัวหน้าครอบครัวก็ตามหรือไม่ใช่หัวหน้าครอบครัวที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยการเงินก็ชะงักพอการเงินชะงักการฟ้องคดีแพ่งเนี่ยมันก็
อืม
มีความจำเป็นเพราะว่าบางทีเนี่ยเราฟ้องคดีกับจำเลยคนเดียวซึ่งหลายคดีที่เราเจอมาปรากฏว่าจำเลยเป็นไงครับสภาพ
ครับ สภาพก็แย่ไม่มีตังค์ครับ
สภาพแย่คือบางทีเป็นตัวจำเลยที่เป็นคนขับรถไม่ว่าจะเป็นพนักงานส่งของรวมถึงขับรถรับจ้าง
ใช่ จ้าง
ที่ที่เป็นรับจ้างประจำของบริษัทนั้นหรือแม้รับจ้างไม่ประจำแต่ว่ามีบริษัทประกันภัยที่เข้ามา
แท็กซี่
support เนี่ยทำไมเราต้องฟ้องคดีแพ่งเพราะว่าเราอาจจะมีเจ้าภาพ
ครับ
เช่นจำเลยบางคนก็อาจจะมีนายจ้าง
นายจ้าง
จำเลยบางคนก็อาจจะมีบริษัทประกันภัยยิ่งถ้าเกิดเป็นชั้นหนึ่งบริษัทชั้นนำเนี่ยเราพอจะได้ตัวเลขให้แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราจะ
ครับ
ไปเรียกร้องเขาก็คือว่าต้องใช้คดีแพ่งหลายคนก็ถามว่าคดีอาญาไม่ได้หรือครับทนายเอ็กซ์คือว่า ก็เขาไม่มีตังค์ฟ้องคดีแพ่งเขาอยากจะไปคดีอาญาอย่างเดียวไปบังคับกับบริษัทประกันนายจ้างอ่ะมันทำได้ไหมครับทนายเอ็กซ์
คือในคดีอาญาเนี่ยเขาจะดูเรื่องของ อ่าในเรื่องของผลของการกระทำเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งมันจะแยกออกจากเงิน
ครับ ครับ
แต่ว่าคดีอาญาสามารถเรียกเงินได้ไหมเรียกได้ครับตาม สี่สิบสี่ทับหนึ่งแต่ปัญหาคือว่าเงินอาจจะไม่ได้ตามที่เราตั้งใจไว้
แล้วก็เรียกได้เฉพาะกับจำเลย
เรียกกับจำเลยอย่างเดียว
ซึ่งทนายเอ็กซ์กำลังจะบอกว่าในคดีอาญาเนี่ยคนที่เป็นจำเลยในคดีอาญาคือตัวจำเลยคนที่ขับรถประมาทอย่างเดียว
นะฮะ ใช่ ใช่ครับ
แต่คนที่เป็นบรรดานายจ้างเป็นบริษัทประกันเป็นเจ้าของรถเนี่ยที่เขาจะล่วงรับผิดตามกฎหมายแพ่งเนี่ยเขาไม่ใช่จำเลยในคดีอาญา
บริษัทประกัน ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าอัยการจะฟ้องคดีอาญาก็ตามหรือแม้กระทั่งหลายคดีเราฟ้องคดีอาญาเองให้ลูกความเนี่ย
ครับ
จำเลยก็จะมีคนเดียวคือคนคนขับรถ
คนขับรถครับ
ไม่ว่าจะเป็นขับฝั่งไหนยังไงก็ตามคือคนประมาทนั่นแหละแต่คดีแพ่งก็หมายความว่าจะมีเจ้าภาพบริษัทประกันบ้างนายจ้างบ้างเจ้าของรถบ้างทำให้เวลาเราสมมติศาลตัดสินให้
ใช่ ครับ นายจ้าง ครับ
ค่าเสียหายมาส่วนหนึ่งเราเป็นไงฮะ เราอาจจะมีคนที่จะมาแชร์ช่วยจ่าย
มีคนแชร์ช่วยนั่นแหละครับคือในมุมมองในการฟ้องคดีทนายต้องดูก่อนว่าฟ้องไปแล้วได้อะไรบ้างนะครับคือปกติผมเนี่ยจะสอบให้ละเอียดเลยว่าหนึ่งถ้าดูแล้วฟ้องไปแล้วมันไม่ได้ตังค์ผมก็จะบอกลูกความตรงๆว่า
ครับ ครับ
อาจจะไม่มีในส่วนนี้ที่เขามา support เช่นอาจจะไม่มีบริษัทประกันมาจ่ายหรือนายจ้างมาแชร์จ่ายค่าเสียหายนะครับ
ครับอืม
ทีนี้ในคดีอาญาถามว่าฟ้องเองได้ไหมคำตอบคือฟ้องเองได้ครับ
ฟ้องได้นะ
ฟ้องได้ครับเพราะว่า
ครับ
ก็มีเคสที่ว่าพนักงานสอบสวนเขาไม่ได้ดำเนินการให้ประมาณผ่านมาตั้งแต่ประมาณจะสองปีแล้ว